ลองถามตัวคุณดู คุณเคยมีเพื่อนสนิทไหม ถ้ามี คุณสนิทกับเขามากแค่ไหน สนิทถึงขั้นจะยอมฆ่าคนบริสุทธิ์ เพื่อเพื่อนของคุณไหม สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม N Shark วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Calibre ก่อนที่จะมารับชม ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ ให้ผมหน่อยนะครับ สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเพื่อนซี้สองคน ที่เดินทางไปล่าสัตว์ในป่า ในระหว่างที่เพื่อนซี้ของเขากำลังจะยิงกวาง แต่มันดันพลาด ทำให้กระสุนปืนเจาะทะลุเข้าไปที่หัวของเด็กชายคนหนึ่ง ทำให้เด็กชายคนนั้นเสียชีวิตคาที่ ทั้งสองเห็นทีท่าไม่ดี เลยรีบช่วยกันซ่อนศพของเด็กชายคนนั้น แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไง มารับชมกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมามีสองสามีภรรยากำลังนอนคุยกัน ฝ่ายชายเขามีชื่อว่าวอนเป็นพระเอกของเรื่อง ฝ่ายหญิงก็ได้บอกไปว่า ฉันไม่อยากให้คุณไปเลย วอนเลยตอบกลับไป พวกเราจะไปล่าสัตว์ในป่า แค่สามวันสองคืนเอง และอีกไม่นาน เพื่อนของวอนก็ได้มารับถึงบ้าน โดยที่เขามีชื่อว่ามาคัส เป็นผู้ชายแนวแบดบอย ต่างจากวอนที่เป็นผู้ชายติ่มๆ มาคัสกับวอน เขาเป็นเพื่อนซี้เพื่อนรักกัน แล้วทั้งสองคนก็ได้ออกเดินทาง ระหว่างทางมาคัสได้ยินดีกับวอนไปว่า ดีใจด้วยนะ ที่แฟนนายตั้งท้องแล้ว แล้วทั้งสองก็สนุกสนานกับการเดินทาง อีกไม่นานก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านชนบท เป็นพื้นที่ที่ห่างไกลจากผู้คน ทั้งสองเดินทางเข้าโรงแรมแห่งหนึ่งที่อยู่ละแวกนั้น เพราะโรงแรมแห่งนี้เป็นที่พักสำหรับนักล่าสัตว์ พอตกดึกทั้งสองก็ไปหาร้านนั่งดื่มกัน เลยทำให้ทั้งสองได้รู้จักกับเพื่อนคนใหม่ เขามีชื่อว่าโลแกน เขาเป็นคนดีมากๆ ทำไมถึงเป็นคนดี เดี๋ยวตอนจบก็จะได้รู้เองครับ ระหว่างที่ทั้งสองกำลังนั่งดื่มกัน จู่ๆก็มีสาวสวยสองคนขอมานั่งด้วย ไอมาคัสก็ยินดีใหญ่เลย แต่ทว่ามีชายคนหนึ่งได้เดินมาบอกกับมาคัสว่า อยู่ห่างๆผู้หญิงพวกนั้นไว้นะ เพื่อตัวของนายเอง แต่มาคัสมันก็ไม่ได้ฟังคำที่ชายคนนั้นพูดเลย พอกลางดึกมาคัสเลยพาผู้หญิงคนนั้นกลับไปที่โรงแรม ส่วนวอนที่มีแฟนอยู่แล้ว เขาเลยเลือกที่จะกลับไปที่ห้องของตัวเอง พอรุ่งเช้ามาคัสรีบมาเรียกให้วอนตื่น เพราะมันจะสายแล้ว ทั้งสองเลยรีบเดินทางไปที่ป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งมันค่อนข้างห่างไกลจากโรงแรม ทั้งสองเดินเข้ามาในป่าเรื่อยๆ จนมาเจอกับกวางตัวหนึ่ง มาคัสเลยตัดสินใจที่จะให้วอนเป็นคนยิง คือวอนเขาเป็นคนที่ยิงปืนไม่เป็นนะครับ แถมยังไม่มีใบ ครอบครองอาวุธอีกปืนที่เขาถือเป็นปืนของมาคัสที่ให้ยืมมาอีกทีวอนเลยใช้สไนเปอร์เล็งไปที่หัวของกวางทันใดนั้นที่เขาลั่นไกปืนลูกกระสุนมันดันไปโดนเด็กชายคนหนึ่งที่กำลังแอบอยู่ด้านหลังกวางทำให้เด็กชายคนนั้นเสียชีวิตคาที่วอนรีบวิ่งไปดูเด็กชายคนนั้นแต่ทว่ามาคัสเขาได้ห้ามเอาไว้และบอกกับวอนไปว่าเรารีบหนีไปกันเถอะพวกเราจะถูกจับเอาแต่ทว่าวอนกลับไม่เห็นด้วยเพราะที่เรากำลังทำอยู่มันผิดวอนเลยรีบไปดูเด็กชายคนนั้นเขาได้เสียใจกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไปทันใดนั้นพ่อของเด็กชายก็ได้รีบวิ่งออกมาจากป่าเพื่อมาดูอาการของลูกชายเขาก็ได้พบว่าลูกชายได้หมดลมหายใจไปแล้วพ่อของเด็กโกรธแค้นมากและกำลังจะมาทำร้ายวอนจู่ๆมาคัสได้ใช้ปืนยิงไปที่กลางอกของผู้ที่เป็นพ่อทำให้ชายคนนั้นเสียชีวิตไปอีกคนวอนเลยต่อว่ามาคัสว่านายทำแบบนี้ทำไมมาคัสเลยตอบกลับไปสิ่งที่ฉันทำไปเพื่อปกป้องนายนะวอนเลยจะยอมไปมอบตัวแต่ก็ถูกมาคัสห้ามเอาไว้ถ้านายไปมอบตัวแล้วลูกในท้องกับแฟนของนายจะอยู่ยังไงนายไม่ได้มีใบครอบครองอาวุธนะและอีกอย่างปืนนี้มันก็เป็นปืนของฉันด้วยเราทั้งคู่จะติดคุกเมื่อมาคัสพูดจบก็ทำให้วอนเปลี่ยนความคิดทั้งสองเลยรีบหนีออกมาจากป่านั้นทันทีมาคัสจะเป็นคนวางแผนทั้งหมดระหว่างทางทั้งสองก็นั่งเงียบเพราะตกใจกับสิ่งที่เพิ่งจะเกิดขึ้นมาคัสรีบพาวอนไปล่าสัตว์อีกที่หนึ่งพ่อต้องหาคนมายืนยันให้ได้ว่าตอนนั้นเรากำลังอยู่ที่ไหนแต่ทว่าแถวนั้นมันแทบจะไม่มีคนเลยมาคัสเลยขับรถไปทุกที่เพื่อจะหาคนมายืนยันตัวตนมาคัสรีบเดินเข้าไปในร้านขายของและถามกับคนขายไปว่าพวกเราสองคนมาล่าสัตว์กันแถวนี้มีคนออกไปล่าสัตว์กันไหมเจ้าของร้านเลยตอบกลับไปช่วงนี้คนในหมู่บ้านงดออกไปล่าสัตว์กันเพราะมันจะหมดฤดูล่าสัตว์แล้วเลยทำให้ทั้งสองถึงทางตันมาคัสเลยรีบกลับมาที่โรงแรมแล้วนัดกันว่าคืนนี้เราทั้งสองจะออกไปฝังศพและทำลายหลักฐานกันวอนก็ยืนยันคำเดิมว่าเราจะไปมอบตัวสิ่งที่เราทำมันไม่ถูกมาคัสเลยต่อว่าวอนไปว่าฉันไม่อยากติดคุกนายอย่าดึงฉันเข้ามาซวยด้วยสิ่งที่ฉันทำไปก็เพื่อปกป้องนายนะพอมาคัสพูดจบทั้งสองก็รีบลงไปกินข้าวเพราะถ้าทั้งสองคนไม่ออกไปมันจะดูน่าสงสัย มาคัสกับวอนเดินมาตามถนนเรื่อยๆ จู่ๆ ก็มาเจอกับหญิงสาวคนเดิม จู่ๆ ก็มาเจอกับหญิงสาวคนเดิม พวกเธอ เลยชวนให้มาคัสไปดื่มกัน ทีนี้มาคัสเลยปฏิเสธไป ทำให้หญิงสาวคนนั้นหน้าแตก พอกลางดึกทั้งสองเลยรีบกลับมาที่เดิม เพื่อจะทำลายหลักฐาน วอนรีบขุดหลุมฝังศพก่อนที่จะเช้า ส่วนมาคัสรีบทำลายหลักฐาน เพราะปลอกกระสุนมันไม่ต่างอะไรกับลายนิ้วมือเลย พอทั้งสองช่วยกันฝังศพเสร็จ ก็รีบพากันกลับที่พัก พอรุ่งเช้าก็จะรีบเช็คอินออกไปทันที พอวันรุ่งขึ้นทั้งสองรีบพากันเก็บกระเป๋าและออกไปจากที่นั่นทันที แต่ถ้าว่าวอนเขามองไปที่หน้าต่าง ก็เห็นกลุ่มชายฉกรรจ์กำลังใช้มีดเจาะยางรถของมาคัสอยู่ มาคัสกับวอนรีบลงไปดูสภาพรถ แต่ทว่าถูกชายสูงวัยชกไปที่หน้าของมาคัสทำให้จมูกแตก ทั้งสองคิดว่าความแตกแล้ว แต่มันกลับไม่ใช่ สาเหตุที่มาคัสโดนชกหน้า เป็นเพราะมาคัสไปมีเซ็กกับลูกสาวของชายคนหนึ่ง แถมยังให้เธอสูบโคเคนอีก แต่ความซวยมันยังไม่จบ ซึ่งพ่อของหญิงสาวคนนั้นเป็นถึงหัวหน้าแก๊งมาเฟีย ชายคนนี้เขามีชื่อว่าไบอัน เป็นพี่ชายของโลแกน ไบอันกำลังจะกระทืบมาคัสต่อ แต่ทว่าโลแกนได้เข้ามาห้ามเอาไว้ พร้อมกับเรียกรถลากให้เอารถของมาคัสไปส่งซ่อม โดยที่จะซ่อมเสร็จภายในวันพรุ่งนี้ โลแกนเลยพาทั้งสองมานั่งคุยกันที่บาร์ พอคุยกันได้สักพัก จู่ๆก็มีหญิงสาวคนหนึ่ง เธอได้เดินมาบอกว่า แซมมี่ได้เข้าไปตั้งแคมป์ในป่า ตอนนี้เขายังไม่กลับมาเลย วอนเลยถามกลับไป แซมมี่นี่คือใครเหรอ หญิงสาวเลยตอบกลับไป เป็นน้องเขยของไบอัน ทำให้ทั้งสองที่นั่งฟังอยู่ถึงกับหน้าซีด มาคัสเลยรีบบอกไป แล้วพวกเขาทั้งสองควรจะกลับกันวันไหน โลแกนที่ได้ยินมาคัสพูดแบบนี้ เขาเลยบอกไปว่า พวกเขาทั้งสองเหรอ คุณรู้ได้ยังไง ทั้งๆที่ยังไม่ได้บอกเลย ว่าแซมมี่ไปตั้งแคมป์กับลูกชาย แต่ถ้าว่าหญิงสาวเลยบอกไปว่า มาคัสอาจจะแค่เดาก็ได้ ใครเขาที่ไหนจะไปตั้งแคมป์คนเดียว ถึงหญิงสาวจะพูดแบบนี้ แต่ก็ไม่ได้ทำให้โลแกนหยุดสงสัย พอตกดึกทั้งสอง รีบกลับมาพักผ่อนที่โรงแรม วอนเขาเริ่มสำนึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไป วอนเลยบอกกับมาคัสไปว่า นายรู้ใช่ไหม ว่าที่พวกเราทำมันผิด เราไปมอบตัวกันเถอะ แต่มาคัสก็ยืนยันคำเดิมว่าไม่อยากจะติดคุก ระหว่างที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกัน จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งเรียกทั้งสองให้ลงไปกินเลี้ยง เพราะมันเป็นวันปิดฤดูกาลล่าสัตว์ มาคัสกับวอนก็ยินดีที่จะลงไป เพราะถ้าทั้งสองคนเอาแต่เก็บตัวอยู่แต่ในห้องมันก็จะดูน่าสงสัย พอทั้งสองลงมา คนทั้งหมู่บ้านก็พากันจ้องมองมาทางพวกเขา มาคัสเริ่มรู้สึกไม่ดีเลยจะรีบกลับโรงแรม แต่ในขณะนั้นกลุ่มของโลแกนก็ได้ชวนให้มาคัสกับวอนตั้งกลุ่มทีมสำรวจออกเดินตามป่าเพื่อที่จะตามหาแซมมี่กับลูกชาย มาคัสกับวอนจำเป็นที่จะต้องไปด้วย เพราะทั้งสองคนหาโอกาสที่จะปฏิเสธไม่ได้เลย คนในหมู่บ้านต่างพากันช่วยตามหาอย่างสุดกำลัง วอนเลยบอกกับมาคัสไปว่า นายคิดว่าคนในหมู่บ้านจะบีบให้เราพูดความจริงหรือเปล่า มาคัสเลยตอบกลับไป ฉันว่าพวกเขายังไม่รู้ความจริง ป่าออกจะกว้าง ไม่มีทางที่จะเจอหรอก ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ เราสองคนค่อยวิ่งหนีก็ได้ แต่ถ้าว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น คนในหมู่บ้านพาสุนัขดมกลิ่นมาด้วยหนึ่งตัว ทำให้ทั้งสองที่เห็นแบบนี้ถึงกับพูดไม่ออก พอเวลาผ่านไปสักพัก สุนัขดมกลิ่นก็พาทีมสำรวจมาเจอกับหลุมศพ ที่มาคัดกับวอนขุดทิ้งไว้ ทีมสำรวจเลยรีบขุดแซมมี่กับลูกชายขึ้นมา พร้อมกับหันไปมองหน้ามาคัดกับวอน ทั้งหมดรู้ได้ทันทีว่าต้องเป็นฝีมือมาคัดกับวอน เพราะคนทั้งหมู่บ้านไม่มีใครออกมาล่าสัตว์กันเลย มาคัสรีบส่งสัญญาณให้วอนวิ่งหนีไปทันที ทั้งสองรีบวิ่งหนีไปตามป่า แต่ก็ไม่ทันการ วอนถูกสุนัขดมกลิ่นกัดเข้าที่ขา จนทำให้เขาไม่สามารถวิ่งต่อได้ วอนเลยรีบบอกให้มาคัสวิ่งหนีไปก่อนเลย มาคัสเลยตัดสินใจทิ้งวอนไว้และหนีไปทันที พวกชาวบ้านรีบมาจับตัววอนไว้ เพื่อจะนำตัวไปส่งให้ไบอัน พอมาถึงไบอันโกรธแค้นวอนมาก ไบอันกระทืบวอนอย่างโหดร้าย วอนเลยตัดสินใจสารภาพเรื่องราวทั้งหมดให้ไบอันฟัง พอเล่าเรื่องราวจบ ไบอันไม่พอใจมาก เขาเลยตัดสินใจที่จะฆ่าวอนทิ้ง พอไบอันกำลังจะเหนี่ยวไกทันใดนั้นก็มีคนในหมู่บ้านมารายงาน ว่าพวกเราจับตัวมาคัสได้แล้ว ไบอันเลยจะฆ่าทั้งสองคนทิ้ง แต่ทว่าโลแกนเขาได้เดินมาเจรจากับไบอันว่าทำแบบนี้มันไม่ถูก ถ้าเราลงมือฆ่า เราก็ไม่ต่างอะไรกับฆาตกรเลย ทางที่ดีจับตัวไปส่งให้ตำรวจดีกว่า แต่จะพูดยังไงไบอันก็ไม่ยอมฟัง โลแกนเลยพูดเกลี้ยกล่อมไบอันไปเรื่อยๆ ทำให้ไบอันยอมรับเงื่อนไข แต่ก็ต้องมีสิ่งหนึ่งมาแลก ไบอันเดินไปหยิบปืนมา แล้วเอามายื่นให้วอน เขาก็ได้พูดต่อไปว่า นายจะต้องยิงมาคัสทิ้ง ถ้านายไม่ยิง ฉันจะเป็นคนฆ่าพวกนายทั้งสองคนเอง วอนเขาได้ถือปืนมาจ่อที่มาคัส แต่จะทำยังไง วอนก็ไม่กล้าที่จะลงมือ เพราะมาคัสเป็นเพื่อนคนสำคัญของเขา โลแกนเลยบอกกับวอนไปว่า ถ้านายไม่ยิง นายจะตายอยู่ตรงนี้ ฉันช่วยนายได้เท่านี้จริงๆ นายเป็นคนดีนะ นายไม่คิดถึงแฟน ที่กำลังตั้งท้องอยู่เหรอ พอโลแกนพูดจบ วอนเลยตัดสินใจ ใช้ปืนยิงไปที่หัวของมาคัส ทำให้เขาเสียชีวิตคาที่ พอจบเรื่องราว โลแกนกับไบอันเรียกวอนมาพูดคุย ห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใคร เราจะทำเหมือนว่าเรื่องราวทั้งหมดไม่เคยเกิดขึ้น วอนก็ยอมรับเงื่อนไข แล้วเวลาก็ผ่านไป ภรรยาของวอนก็ได้คลอดลูก วอนได้อุ้มลูกขึ้นมา เขามองไปที่นอกหน้าต่าง พร้อมกับพยายามที่จะลืมเรื่องราววันนั้น แล้วหนังก็ตัดจบไปเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับหนังเรื่องนี้ เสียงไมค์ของผมอาจจะแตก ผมต้องขออภัยด้วยครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู ผมแนะนำให้ไปดูได้เลยครับ สนุกมากๆ ทั้งสนุก ทั้งลุ้นระทึก อารมณ์เหมือนกับว่าเราไปยืมการบ้านเพื่อนมาลอก สุดท้าย เราก็ทำหาย อารมณ์เหมือนแบบนั้นเลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ ให้ผมหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ